สวัสดีครับ วันนี้ มาดู สวนป่าล้อมนา มุมนี้นะครับ ต้นแดงที่ปลูกไว้ โดยการเอาเม็ดมาฝัง งอกขึ้นแล้วนะครับ งอกขึ้นแล้ว งอกขึ้นแทบทุกหลุมนะครับ ทุกหลุมเลยนะครับ งอกขึ้น ดูสิครับ งอกทุกหลุมเลย เป็นการสร้างป่าด้วยวิธีการ เอาเม็ดมาฝัง วันนี้ มาดูมุมนี้ แล้วก็มี กรรไกรตัดกิ่งมาด้วย นะครับ มา ดูแล้วก็ มาแต่งกิ่งไป เห็นว่ามุมนี้เป็นไม้ ธรรมชาติที่ผม ปลูกแล้วก็ปล่อยไว้ ส่วนมากก็เป็นไม้ที่เกิดเองครับ อนุรักษ์ไว้ มีเถาวัลย์ขึ้นเยอะเลยนะครับ ได้โอกาส มาแต่งกิ่ง มาตัดเถาวัลย์ออกจาก ลำต้นของเขา ช่วยเขาครับ ที่เห็นอยู่นี้คือต้นอะรางหรือต้นนนทรี ตัดกิ่ง แต่งกิ่งไว้ ช่วยลิดกิ่งให้เขา เขาจะได้โตแล้วก็สูงขึ้น ส่วนกิ่งที่ ลิดแล้วก็วางไว้แถวนี้แหละครับ ให้เขาย่อยสลายลงไปเป็น ปุ๋ย ของ ต้นอื่นๆ เยอะเลยนะครับต้นนนทรี นี่ก็ต้นนนทรี เยอะเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นนนทรีอีกนะครับ เกิดอยู่ข้างๆต้นนี้แหละ นี่คือต้นลูกหยี ต้นลูกหยีนี้ จะเยอะนะครับในสวนของผมมุมนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ดั้งเดิมของเขา นะครับต้นแม่พันธุ์ดั้งเดิม เถาวัลย์เยอะเลยครับช่วงหน้าฝนอย่างนี้ มาช่วย แต่งออกให้เขาหน่อย เถาวัลย์พวกนี้ ขัดขวางการเจริญเติบโตของไม้ป่าครับ มุมนี้คือต้นลูกหยี ใช้กรรไกรก็คงจะไม่ได้แล้ว ว่าเยอะเหลือเกิน ต้องใช้มีดมาถางแล้วมุมนี้ จะเอาไว้เฉพาะต้นโตๆสัก4ต้นนะ4ต้นแล้วก็มุมเล็กๆตรงโน้นก็จะเอาไว้สัก 2-3 ต้นนะครับ ส่วนมุมพวกโตๆอย่างนี้ก็เอาไว้เลยนะครับ เอาไว้เลย จะมาแต่งกิ่งให้เขาสักวัน มุมนี้แต่ต้องใช้มีดนะครับ วันนี้เอากรรไกรมาก็ช่วยแต่งกิ่งพวกอย่างนี้แหละครับ ตัดเถาวัลย์ออก ตัดเถาวัลย์ออก ถ้าเราไม่ตัดเถาวัลย์ออกพันไว้อย่างนี้ ดูไม่งามครับ ดูไม่งาม แล้วก็เป็นต้นไม้ที่น่าจะโตช้า โตช้า เพราะว่าพวกนี้มารัดลำต้นเขา มารัดลำต้นเขา ต้นลูกหยีเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนนี้คือต้นตะแบกเปลือกบางหรือต้นเปื่อย พวกนี้มาเกิดเองทั้งนั้นครับ มีกิ่งเล็กๆก็ตัดออกให้เขา มาเกิดเอง ต้นตะแบกเปลือกบาง หรือต้นเปื่อย ในส่วนนี้เริ่มมีสมุนของป่าเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นดงเป็นไพรแล้วย่อมมีสมุนไพร เห็นนะครับต้นนี้คือต้นอีลอก ต้นอีลอก มุมข้างล่างนี้ต้นลูกหยีเยอะเลยนะครับ ต้นลูกหยีเยอะเลย นี่ก็มีกิ่งเยอะเกินไป ช่วยเอาออกให้เขาสักกิ่งนะครับ ก็มีเถาวัลย์ด้วยนะครับ มีเถาวัลย์ด้วย ตัดแล้วก็ดึงออกให้เขา ต้นลูกหยี นี่ก็ต้นลูกหยี สองต้นนั้นก็ต้นลูกหยีนะครับ มุมนี้ต้นลูกหยีเยอะเลยนะครับ สิ่งที่เยอะอีกอย่างหนึ่งก็พวกต้นไม้อย่างนี้นะ วัชพืชอย่างนี้เป็นที่นำพาของพวกเถาวัลย์อย่างนี้นะครับ ตัดทิ้งไปเลย นี่ก็ต้นอีลอกนะครับ ต้นอีลอก พวกนี้มันจะนำพาเถาวัลย์ครับ ตัดตอนเลยนะครับเถาวัลย์ ถ้าต้นสูงๆอย่างนี้ก็ตัดข้างล่าง ตัดข้างล่างให้เขาอย่างนี้นะครับ ก็ ไม่ให้พวกเถาวัลย์มา รบกวนเขานะครับ เยอะเลยนะครับ ดูต้นนี้คือต้น กระบกหรือต้นพูนทรัพย์ครับ เถาวัลย์เยอะเลย ตัดออกให้เขาหน่อย เถาวัลย์ครับ ต้นกระบกหรือต้นพูนทรัพย์ เพราะว่ามีต้นแม่พันธุ์ต้นโตๆนั่นนะครับ เยอะเลย เถาวัลย์เยอะครับมุมนี้ ไม่ค่อยได้มาตัดให้เขาด้วยแหละครับ วันนี้มีโอกาสก็ถือกรรไกรมาด้วย ก็ตัดเถาวัลย์พวกนี้นะครับ ตัดตอนไป ไม่ทราบว่าต้นอะไรครับ เป็นเถาวัลย์ขึ้นไปเลย ปล่อยไว้ก่อนนะครับเป็นธรรมชาติของเขา ลูกหยีเยอะเลยนะครับต้นลูกหยี ตัดออกน้อย ถ้าเราเอากิ่งไว้เยอะกิ่งพวกต่ำๆอย่างนี้ก็เป็นกิ่งที่ นำพาเถาวัลย์ขึ้นมานะครับนำพาเถาวัลย์ ตัดให้ขาด ก็ ปล่อยไว้เลยนะครับ ก็จะไม่มาขึ้นมารบกวนต้นไม้ของเราแล้ว โอ้ต้นนี้เยอะเลยนะครับต้นอะลาง ต้นอะลาง เต็มเลยนะครับต้นอะลาง ต้นอะลางหรือต้นนนทรีนะครับไม่ได้ปลูกครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต้นอย่างนี้ก็เป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งครับ พวก ยอดอย่างนี้ก็นำพาพวกเถาวัลย์มานะครับ ตัดออกให้เขา เยอะเลยครับ เถาวัลย์มุมนี้เยอะเลย ถ้าเราตัดออกให้เขาอย่างนี้ ไม่นานหรอกครับเขาก็จะมีรูปทรงพุ่มที่ สวยนะครับ รูปทรงพุ่มที่สวยงาม สูงตรงเลยนะครับถ้าเราตัดแต่งให้เขา ตัดพวกเถาวัลย์ออกนะครับ เป็นการสร้างแต่งรูปทรง ของ ไม้ป่านะครับ ต้นบุก ต้นบุกข้างในก็ต้นบุก เยอะเลยนะครับ ต้นแดงก็มีนะครับนี่คือต้นแดง เกิดอยู่ข้างในนั้น ปล่อยไว้เลยครับ เพราะเรา สร้างป่าอยู่แล้ว ส่วนมากมุมนี้เป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นต้นไม้ธรรมชาติ มีเสริมบ้างก็พวก อย่างนี้แหละครับเนี่ย ต้นเอาเม็ดมาฝังครับ มะค่าโมง ต้นคูณก็เอาเม็ดมาหว่านนะครับ ข้างล่างโน้น หว่านต้นคูณ ต้นสักทองไว้เยอะนะครับ ปีนี้ยังไม่น่าจะเห็นต้นของเขาสำหรับต้นสักทอง นี่ก็ไม้ป่าชนิดหนึ่งครับไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไร เป็นต้นที่ ถ้ามองไม่สวยอย่างนี้ ก็ตัดลิกกิ่งออกให้เขาครับ ให้เขาดูโล่งโปร่ง ตัดตอนพวกเถาวัลย์ออกนะครับ เยอะเลยนะครับ ความสวยขึ้นเกิดขึ้นเลย ตรงนี้คือต้น มะค่าโมงครับ มะค่าโมงที่ เอาเม็ดมาฝังไว้ เกิดดีนะครับ ต้นแดงนี้การสร้างป่า ด้วยวิธีการเอาเม็ดมาฝัง ถ้าไม่อยากยุ่งยากในการที่เราต้อง กรอกดินใส่ถุงก็เอาเม็ดมาฝังเลยครับอย่างนี้ของผมเกิดทุกต้นเลยนะครับเกิดทุกต้นเลย นี่ก็ต้นไม้ป่าอีกต้นหนึ่ง ตัดทรงพุ่มข้างล่างออกให้หน่อย ตัดแต่งออกอย่างนี้นะครับ ตัดเถาวัลย์ออก ให้เขา ไม่ให้มาพันต้นไม้ของเรา โอ้ข้างล่างนี้ต้น นนทรีเยอะเลยนะครับ สวยแล้วถ้าแต่งไว้อย่างนี้ มุมนี้ไม่ได้มาแต่งกิ่งให้เขาอย่างนี้ สักทีเลยนะครับวันนี้เป็นครั้งแรก ที่มาแต่งกิ่งก็เลือกแต่งเฉพาะต้นที่ สำคัญสำคัญนะครับ มาอย่างนี้ก็ปล่อยไว้เลย แต่งเฉพาะกิ่งที่สำคัญสำคัญที่ เราเห็นว่ามันไม่สวยโอ้ต้นแดงนี้เกิดเยอะเลยนะครับ ดูสิครับหลุมนี้ เกิดกี่ต้นครับนั่น เกิดทุกเม็ดเลยนะครับ ต้นแดง ครับ ที่มาแต่งกิ่งอย่างนี้ก็ ถือกรรไกรมาด้วยก็เพราะว่า มาดูแล้วพวก กิ่งต่ำๆพวกนี้เป็นที่มาของต้น ของเถาวัลย์ครับ เป็นที่มาของเถาวัลย์ เราตัดแต่งให้เขา เขาก็ไม่มีที่เลื้อยขึ้น ไม้ป่าของเราก็จะโตนะครับถ้าเราแต่งให้อย่างนี้ รกนะครับ เพราะว่าไม่เคยมาแต่งกิ่งไม่เคยมา ทำอะไรเขาเลย ปล่อยเลยนะครับทีนี้ ปล่อยให้ต้นของเขาขึ้นมาเราตัดตอนเฉพาะพวก เถาวัลย์พวกนี้ออก มะค่าโมงนะครับเอาเม็ดโยนเข้ามาเกิดเลย จุดประสงค์ของการแต่งกิ่งมุมนี้ก็ ว่าจะมาดูต้นนี้แหละครับเป็นต้นไม้ที่เอามาปลูก ต้นยางนาครับ เถาวัลย์เยอะ เถาวัลย์เยอะเลยนะครับต้นยางนา แต่งให้เขาหน่อย แต่งให้เขาดูโล่งๆครับ ดูโล่งๆดูโปร่ง ต้นยางนา ตัดออกอย่างนี้ ก็เป็นการตัดตอนของ เถาวัลย์นะครับของเถาวัลย์ ให้เขามา เกี่ยวพันได้ มุมนี้เป็นมุมของต้น มะค่าแต้ มะค่าแต้ เยอะเลยเต็มไปหมดเลยนะครับมะค่าแต้ อันนี้ต้นคอม เห็นไหมครับสังเกตใบมะค่าแต้ เต็มไปหมดเลยเป็นป่ามะค่าแต้เลยมุมนี้ ต้นยางนาต้นนี้ เอามาปลูกไว้นะครับ ตั้งใจมาปลูกก็ต้นเดียวนี่แหละ เห็น เถาวัลย์ พันเขาขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ได้มีโอกาสก็ มาตัดตอนพวกเถาวัลย์พวกนี้ให้เขาหน่อย ช่วยให้เขาสูงโตขึ้นไปข้างบนนะครับสูงโตขึ้นไปข้างบน นี่คือการแต่งกิ่ง เอาเฉพาะกิ่ง สำคัญสำคัญนะสำคัญสำคัญที่ เขาจะมา มีเครือไม้มาพัน ลำต้นของเขา เอาออกให้เขา ถ้าจะเข้าไปด้านใน ไม่ได้หรอกครับ รกเกิน แต่วิธีการแต่งอย่างนี้แหละครับ ถือกรรไกรมาแล้วก็มาตัดให้เขาครับ พวกเถาวัลย์ที่ ขึ้นมาอย่างนี้ตัดตอนเลยนะครับตัดตอนเลยเขาไปตายอยู่ข้างบนนู่น มุมนี้ เป็นการสร้างป่าโดยวิธีการปล่อยไว้เลยนะครับปล่อยไว้เลยปล่อยไม้ธรรมชาติให้ขึ้นไว้เลย แล้วก็มีโอกาสวันนี้ก็ เอากรรไกรมาตัดไม้ติดมือมานะครับติดไม้ติดมือมาเพื่อที่จะแต่งกิ่งของเขาครับ มุมธรรมชาติก็ต้องอาศัย คนดูแลนะครับ